สวัสดีครับพี่น้อง พบกันอีกครั้งกับชัยทอล์ก Channel นะครับ ประเด็นที่ผมจะมานำเสนอในวันนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องของคลิปที่แล้วนะที่ผมได้พูดไปว่าผมจะไปตรวจสอบดูนะครับ เรื่องของชมรมเรื่องสมาคมเรื่องมูลนิธิอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งผลจากการค้นคว้าแล้วนะฮะองค์กรที่ต้องได้รับการจดทะเบียนเนี่ยก็จะมีแค่มูลนิธิและก็สมาคมนะครับ ส่วนชมรมเนี่ยเป็นองค์กรอิสระนะฮะก็คือตั้งขึ้นมาพูดตามภาษาบ้านๆก็คือองค์กรเถื่อนนะครับไม่มีองค์กรไม่มีหน่วยงานไหนรองรับนะครับ แต่นะครับ การที่ตั้งชมรมขึ้นมาเนี่ยคุณจะต้องไม่ขัดต่อหลักศีลธรรมอันดีงามความสงบเรียบร้อยของประเทศ อะไรประมาณนี้นะครับ การตั้งชมรมนะ ซึ่งคนกี่คนก็สามารถตั้งได้แล้วนะครับ 2-3 คนหรือ10 คนขึ้นไปอะไรก็แล้วแต่ มารวมตัวกันแล้วก็ตั้งนะครับ เป็นหน่วยงานอิสระองค์กรอิสระนะ เหมือนผมเนี่ยผมจะตั้งชมรมอะไรก็ได้นะครับ แต่ก็ต้องมีวัตถุประสงค์นะ แล้วก็ไม่ขัดต่อศีลธรรมอันดีงามความสงบเรียบร้อยของประเทศนะครับ อันนี้แหละคือสิ่งที่เราจะต้องไปเล่นงานค้นคว้านะครับว่าตั้งขึ้นมาแล้วมันขัดต่อความสงบเรียบร้อยไหมหลักศีลธรรมไหมอะไรพวกนี้นะฮะซึ่งตอนนี้ผมมองว่ามันเป็นเรื่องของถ้าจะไปเล่นงานเขาได้นะครับ ก็ต้องไปที่อะไรอ่ะกระทรวงที่มันเกี่ยวกับความยุติธรรมนะนะครับ หรือว่าล่าลายมือชื่อหรือไปร้องที่ไหน การที่จะไปฟ้องร้องได้มันก็ต้องมีเจ้าทุกข์นะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเจ้าทุกข์ในที่นี้ก็ต้องเป็นพวกเราอะนะที่เสพข่าวนะครับ เพราะว่าตอนนี้มีการ ไป ไลฟ์สดนู่นนี่นั่นหรือว่าไปเล่นงาน คนนั้นคนนี้อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่ง เราเองจะต้องดำเนินการนะครับ ถ้าเห็นว่า มันขัดต่อความสงบเรียบร้อยนะผมดูแล้วมันน่าจะไปทางนั้น นะครับ คือวุ่นวายนะตอนนี้ ชมรมที่ตั้งขึ้นมาเนี่ย เดี๋ยวไปดูช่องทางนะครับว่าจะร้องเรียนตรงไหนได้บ้าง นะครับแต่ที่แน่ๆคือองค์กรเถื่อน นะครับ ที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยแล้วก็ไปหานู่นนี่นั่นมาไปฟ้องร้อง ชาวบ้านเขามาและล่าสุดก็ไป อะไรอ่ะ โพสต์ ผิดพรบคอมอีก นะครับ ทำให้ทนายตั้มเสียหายอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้คือ เรื่องที่จะต้อง ดำเนินการนะครับ ถ้ายังไงก็ ถ้าใครที่ประสานงานกับทนายตั้มได้หรือว่า เดี๋ยวผมจะลองประสานงานดูนะครับ ว่า จะเล่นงานเขาได้ในเรื่องนี้ไหม นะ หรือจะลองประสานกับทนายรัชพลนะ ทนายสมเกียรติอะไรพวกนี้นะครับ เพื่อให้ ตรวจสอบแล้วก็ ให้ยุติบทบาทไปซะ ไอ้ชมรมพันนี้นะครับ ประเด็นวันนี้ก็คงจะฝากไว้ประมาณนี้เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ